สวัสดีครับคนสิงห์บนนาดังครับผมวันนี้มาครับพานแขกเหมือนเดิมครับเนาะ วันนี้พานแขกจะพาไปด้วยครับ หาของตังครับเนาะของแปลกๆ โอเคครับผมตามมาครับ ก็ผมไม่ได้เดินไกลนะครับเนาะลงรถมากับ ดงบอนนะครับเนาะ ดูครับ ลองลองดูบน หนักแน่หนักกว่าปะเนาะ พาในจังสองโมงขึ้นได้นะครับ ดูนะครับเนาะ ก็ค่อยหาไปครับเรื่อยๆ เดี๋ยวกล้องวาดเว็บพอกันนะครับเนาะ มันจะมีอย่างพองก็ มันจะมีอย่างน่าสนใจพองก็ ด่างครับเนาะด่างน้อยเดียว ด่างน้อย ครับเดี๋ยวไปพอแฮม ยังไม่ใครเคยเข้ามาพอเลยครับแถวๆนี้นะครับ ก็อยู่ไกลอยู่ครับอยู่ในป่าสวนยางเนาะ เป็นดงเลยเนาะดงบอนมันห้องดงบอน จะเป็นนี่ครับ ตีนไม่เป็นมีเจ้าของหมดนะครับเนาะมันจะเป็น ปลาลูกอย่างครับนะเป็นบ่อปลาบ่ออย่างครับเป็นขอปลูก ยางปลูกอย่าง ตามภาษาครับเนาะเป็นเกษตรเนาะครับ นะครับเป็นสวนยางเลี้ยงปลาครับนี่นี่เลี้ยงปลานะ ปลาเลี้ยงนะครับเป็นบ่อเลี้ยงเนาะไปอย่างมาเลยเลยครับ โอ้โหนี่อย่างนี้ ครับ เอา กล้วยด่างครับผมเนี่ย ครับครับครับโอ้ ชัดๆครับเอาดูดูดู หน้าหลังแม่นหมดครับ ดูครับ หน้าหลังด่างลูกครับน้อง จะลงมากับป้าแล้วครับน้อง จะลงมาหกป้าแล้ว เนี่ยผมพานี่ ปลามาเจอของดีๆนะครับเนาะ ดูไปเรื่อยๆนะครับเนาะ บัดใจ บัดใจก็งามเนาะยังงามอยู่นะ โอ้คนนี้นะครับ อย่างวะวันนี้เจอกับด่างเท่าๆวะ นะครับด่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ เบานะครับเนาะเท่าจีนะครับเนาะ เหมือนกับเขา เรื่องคนเท่ากับเรื่องละอ่อนเนี่ยครับเนาะ เท่าๆจีนี่เขา เอาไปเลี้ยงเขาก็ม่วนใจนะ เหมือนกับ น้อยๆละอ่อนเนาะอ้อๆเนาะเลี้ยงโอ้เรียกมายื้อคอเรียกมายื้อคอเนาะเป็นตาหักตาจังเนาะ เบาครับเนาะถ้าเป็นตัดใจเลยตัดสินใจไปเลยก็คือเบา ที่ข้าเลี้ยงคนเท่า ชอบชอบเลี้ยงละอ่อนดีกว่าเนาะ นี่ครับนี่นี่ใบที่มันเหี่ยวไปนะครับนี่กับด่างอันเนี้ย นี่ครับ ไปซ่อนละอ่อนน้อยดีกว่าเนาะเท่าๆอยู่ห้องเบาเดียว นะครับผ่านป้าก่อน